ตะวันออกฟิล์ม ภูมิใจเสนอ สรุปเนื้อเรื่อง หนังสั้น สารคดี ครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตเขาคิชฌกูฏตอนที่ 5 EP พิเศษ จากเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาหลายปี ทำให้อะไรหลายอย่างดูเปลี่ยนไป แต่มาครั้งนี้เพื่อที่จะมาเยือนที่นี่อีกครั้ง เขาคิชฌกูฏจันทบุรี บทสรุปเนื้อเรื่องหนังสั้น สารคดีครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตเขาคิชฌกูฏ ตอนที่ 5 EP พิเศษ เป็นเรื่องราวภาพยนตร์หนังสั้นในรูปแบบสารคดี ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้าย ที่นำเสนอเป็นเรื่องราวการไปแสวงบุญที่เขาคิชฌกูฏ รวมถึงประวัติเขาคิชฌกูฏ แต่ตอนนี้เพื่อที่จะสรุปเรื่องราวของเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดู
เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยบ้างไหม
มันก็ เดี๋ยวคือว่าถังรถทางหลังสบายประกรณ์เยอะ
ครับ
เมื่อก่อนนะถังจะเล็กเดี๋ยวนี้ถังมันกว้างถังรถขึ้นมา ก็เดินเดินดีก็ เมื่อก่อนที่มามันจะไม่มีบันไดไงมันจะมีแค่ตรงแค่นี้
กว่าจะไปถึงต้องผ่านอีกหลายจุด แต่ละจุดมีจุดทำบุญให้ทุกคนได้ทำบุญกันตามกำลังศรัทธา มาถึงตรงนี้ผมไม่ลืมเลยว่าจะมาจุดนี้ เพราะเป็นรอยเสือใหญ่ และมี วิวทิวทัศน์ให้ได้ชมกัน และมีประวัติเรื่องราวอันมากมายของที่นี่ ในที่สุดผมก็มาถึงยอดเขาพระบาทพวง บนยอดเขาคิชฌกูฏ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผู้คนเหล่านักแสวงบุญที่มากราบสักการะกัน ก็จะเดินทางขึ้นไป ผูกผ้าแรงกันครับ กว่าจะไปถึงผ้าแรงต้องผ่านอีกหลายจุด ผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญคุณเขาคิชฌกูฏนี่คือบทสรุปเนื้อเรื่องของภาพยนตร์หนังสั้น สารคดี ครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตเขาคิชฌกูฏตอนที่ 5 EP พิเศษ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม
โอ้